ทำรูปปกติให้หัวโตแบบนี้ ง่ายๆ ด้วยแอปพลิเคชัน Meitu ขั้นแรกเลยเราก็ทำการโหลดแอปพลิเคชัน Meitu มานะ แล้วก็เข้าไปในแอปพลิเคชัน Meitu เราจะเห็นคำว่า Photo เป็นรูปคล้ายๆคทาเสกกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นเลือกรูปที่เราต้องการจะแต่งมา 1 รูปเลื่อนบาร์ด้านล่างหาคำว่า Cut out ที่เป็นรูปกลมๆแบบนี้แอปพลิเคชันก็จะประมวลผลให้เรานั่นเองนี่ เราก็เลือกคำว่า head 1 ก็คือคำว่าหัวนั่นเองกด 1 ปึ้ง ทางแอปก็จะทำการ Copy หัวของเรา เราก็เพิ่มขยายขึ้นลงตามที่ต้องการได้เลย ก็กดติ๊กถูกต้องเสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็แล้วแต่จะคุมโทน จะใส่สติกเกอร์ก็สุดแท้แต่แต่ละคนแล้วนะจ๊ะ เท่านี้แหละก็ขอให้สนุกกับการแต่งรูปนะจ๊ะ